สงครามเต็มรูปแบบพม่าสั่งบุกรัฐฉานพร้อมลุยชาวบ้านขุดหลุมหลบภัยไทยเตรียมรับผู้อพยพ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาลงคุโตในรายการ Big War ผ่าโลกครับช่วงนี้ครับเราจะมาติดตามสถานการณ์ในเมียนมาอย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาก็ต้องส่งผลกระทบถึงต่อไทยอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมช่วงนี้ครับก็จะมีการโจมตีจากทหารพม่าครับเข้าสู่รัฐบางรัฐครับของกลุ่มชาติพันธุ์ครับหลักๆครับก็ตอนนี้ก็จะมีทางรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็รัฐฉานครับคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้ครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาครับกองทัพพม่าครับได้โจมตีทางอากาศครับที่หมู่บ้านดิปูโนตรงข้ามกับบ้านแม่สะเกิบอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับจนทำให้ชาวกะเหรี่ยงครับอพยพข้ามพรมแดนมาแล้วครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ครับก็ยังมีข่าวครับว่าทหารพม่าครับได้ขึ้นเครื่องบินครับเข้าโจมตีที่บ้านแมแว จังหวัดผาปูน ที่รัฐกะเหรี่ยงครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่สามแลบอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับโดยจุดที่โจมตีครับเป็นบริเวณที่ขุดเหมืองทองครับซึ่งบริเวณนั้นครับการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตครับกว่า สามสิบ รายเลยครับคุณผู้ชมนอกจากนี้ครับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมครับกองทัพพม่าครับได้ประกาศหยุดยิงครับระหว่าง หนึ่ง เมษายนถึง สามสิบ เมษายนโดยมีเงื่อนไขยกเว้นเมื่อการปฏิบัติการป้องกันประเทศและการปกครองถูกขัดขวางซึ่งการที่ทหารพม่าครับบอกมาว่าหยุดยิงเนี่ยคือแบบเฮ้ยมาหยุดยิงกันก่อนฉลองสงกรานต์กันก่อนนะครับซึ่งการที่ท่าทีของรัฐบาลพม่าออกมาแบบนี้แต่ถามว่าการที่พม่าครับได้ออกมาประกาศหยุดยิงชั่วคราวครับในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยครับเพื่อฉลองสงกรานต์ถามว่ารัฐหรือกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เขาเชื่อหรือเปล่าครับคุณผู้ชมแน่นอนครับเขาก็ไม่ได้เชื่อแล้วว่าการที่ออกมาแบบนี้นั้นทหารพม่าไม่ได้จะหยุดยิงจริงนะครับแล้วก็แถมท้ายครับก็ในประกาศนั้นเขาก็ยังมีแถมท้ายเงื่อนไขว่ายกเว้นเมื่อการปฏิบัติการป้องกันประเทศและการปกครองถูกขัดขวางแล้วอะไรล่ะครับที่มันจะเข้าสู่เงื่อนไขนี้ซึ่งก็เป็นไปตามมุมมองของรัฐบาลทหารพม่านั่นเองครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้มีความเคลื่อนไหวครับจากกลุ่มต่อต้านครับเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนครับเวลาประมาณหกโมงเย็นครับก็มีคนร้ายสองคนครับขี่รถจักรยานยนต์หนึ่งคันครับมาเป็นพาหนะขว้างระเบิดครับใส่เข้าอาคารสถานีตำรวจจังหวัดท่าขี้เหล็กครับถูกรั้วครับเสียหายเล็กน้อยแต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายหรือได้รับบาดเจ็บครับทางด้านตำรวจของท่าขี้เหล็กครับก็ได้ตรวจดูกล้องวงจรปิดและประกาศครับห้ามประชาชนออกนอกบ้านในเวลากลางคืนอ่ะก็ประกาศเคอร์ฟิวครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นครับก็อย่างที่เราได้ติดตามกันมาครับว่า ถึงทหารพม่าครับบอกว่าจะประกาศหยุดยิงนะในช่วงเดือนเมษาครับเพื่อฉลองสงกรานต์แต่ทางด้านกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นของฝ่ายเมียนมาครับหรือ ที บี ซี ฝ่ายเมียนมาครับได้ส่งหนังสือถึง ที บี ซี ฝ่ายไทยครับโดยเนื้อหาครับได้ระบุว่ากองกำลังของเมียนมาครับจะโจมตีเข้ากองกำลังของ อาร์ ซี เอส เอส เอ เอ หรือกองกำลังของรัฐฉานครับที่มีอยู่ฐานตามแนวชายแดนครับส่วนทางกองทัพรัฐฉานครับเมื่อได้ทราบข่าวดังนี้ครับก็ได้มีความเคลื่อนไหวครับโดยผู้นำของกองทัพรัฐฉานครับก็ได้มีการระดมเตรียมกำลังพร้อมครับที่จะเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบตามฐานปฏิบัติการต่างๆโดยมีการเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์ครับออกสู่แนวรบเพื่อป้องกันและรักษาฐานที่มั่นที่มีจุดใหญ่ๆอยู่ห้าจุดครับซึ่งจุดห้าจุดดังกล่าวเนี่ยครับก็เป็นฐานที่มั่นกองบัญชาการของกองทัพไทยใหญ่หรือกองทัพของรัฐฉานครับซึ่งล้วนแล้วแต่ติดชายแดนไทยทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมห้าฐานนั้นครับก็มีดังนี้ครับคุณผู้ชมหนึ่งครับฐานดอยก่อวันครับตรงข้ามกับบ้านพญาไพรตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายครับซึ่งตอนนี้ครับก็มีผู้ลี้ภัยครับที่เป็นพลเรือนครับไม่ใช่ทหารนะครับอยู่อาศัยอยู่แล้วครับอยู่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนครับคุณผู้ชม ต่อมาครับฐานที่สองครับกองบัญชาการใหญ่ดอยไตแรงครับตรงข้ามกับอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีผู้ลี้ภัยที่เป็นพลเรือนครับอยู่ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด คนครับต่อมาครับดอยสามสิบครับอยู่ตรงข้ามอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลี้ภัยอยู่ครับสามร้อยเก้าสิบคนครับคุณผู้ชมต่อมาครับฐานดอยคำครับอยู่ตรงข้ามอำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลี้ภัยสองร้อยห้าสิบสามคนฐานที่ห้าครับบ้านกองมุงเมืองตรงข้ามกับบ้านรักไทยตำบลมองจำแปอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนฐานนี้ครับมีผู้ลี้ภัยสองร้อยยี่สิบเอ็ดคนแล้วส่วนที่อยู่ในเขตประเทศไทยครับก็มีศูนย์พักพิงชั่วคราวบ้านกุงจอตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลี้ภัยอยู่สามร้อยสามคนครับอันนี้คือสถานการณ์ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดมีการรบกันจริงแล้วไม่ทราบว่าผู้ลี้ภัยครับที่อยู่ในเขตของรัฐฉานนะครับจะลี้ภัยเข้ามาอยู่ในเขตของประเทศไทยเพิ่มขึ้นหรือไม่ครับครับนอกจากการเตรียมการของทางกองทัพของรัฐฉานแล้วยังมีการเตรียมการของชาวบ้านด้วยครับโดยชาวบ้านครับก็ได้ขุดหลุมหลบภัยครับนอกจากการเตรียมการของทางฝ่ายทหารแล้วครับคุณผู้ชมชาวบ้านครับที่อยู่ในเขตของรัฐฉานครับก็ได้มีการเตรียมตัวด้วยเช่นกันครับชาวบ้านครับบางส่วนครับก็ได้ทำการขุดหลุมหลบภัยแล้วครับส่วนทางด้านพลอากาศเอกแอร์บลูสุทธิวันครับผู้บัญชาการกองทัพอากาศครับก็ได้กล่าวกับสื่อมวลชนครับถึงสถานการณ์ในเมียนมาในขณะนี้ว่ากองทัพอากาศครับได้ประเมินสถานการณ์แล้วหากมีสถานการณ์เกิดขึ้นถึงขั้นวิกฤตครับได้สั่งเตรียมพร้อมครับเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ครับสำหรับการอพยพคนไทยไว้เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแล้วต่อมาครับเมื่อวานครับวันที่สองเมษายนครับทางตำรวจพม่าครับก็ได้ออกหมายจับดารานักร้องนักแสดงบุคคลในวงการบันเทิงครับยี่สิบรายที่ยุยงให้มีการผละงานหรือ ซี ดี เอ็ม ครับก็คือ การแสดงออกแบบอารยะขัดขืน หรือการสนับสนุนกลุ่ม ซี อาร์ พี เอช ของพรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจีครับเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายอาญามาตรา ห้าร้อยห้า แล้วนี่คือสถานการณ์ที่ดำเนินเกิดขึ้นในเมียนมานะครับคุณผู้ชมเรามาดูสถานการณ์ทางด้านสากลกันบ้างครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในเมียนมาในครั้งนี้ครับทางด้านจีนครับก็ได้หารือกับพันธมิตรสี่ประเทศนะครับในอาเซียน เมื่อวันที่สองเมษายนก็คือเมื่อวานนี้ครับทางด้านนายหวังอี้ครับมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีการต่างประเทศของจีนได้พบปะหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทั้งสี่ประเทศในภูมิภาคอาเซียนครับที่เมืองหนานปิงมณฑลฝูเจี้ยนได้แก่นายวิเวียนบารากิสนันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์นางเรตโนมาชูดีจากอินโดนีเซียนายฮิชามูดินฮุสเซนจากมาเลเซียและนายทีโอโดโรล็อกซินจูเนียร์จากฟิลิปปินส์ส่วนแถลงการร่วมของการประชุมในครั้งนี้ครับคุณผู้ชมได้กล่าวถึงการสนับสนุนของจีนครับที่มีต่อภูมิภาคอาเซียนในการเดินตามกลไกเพื่อสร้างสันติภาพในเมียนมาและการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนวาระพิเศษเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมาโดยรัฐบาลปักกิ่งขอให้คู่กรณีทุกฝ่ายคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศในระยะยาวเป็นสำคัญส่วนในสถานการณ์ที่เกี่ยวกับทะเลจีนใต้ครับรัฐบาลปักกิ่งก็ได้ยึดมั่นตามแนวทางปฏิบัติโดยมีการเจรจาติดตามผลอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการแต่ไม่ระบุถึงข้อพิพาทล่าสุดการที่มีเรือประมงของจีนกว่าสองร้อยลำรวมตัวกันอยู่ตามแนวปะการังวิสซันใกล้กับหมู่เกาะสแปรดี้ในทะเลจีนใต้ตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแต่อย่างไรก็ตามครับทางหัวซุนยิงโฆษกหญิงกระทรวงการต่างประเทศของจีนครับก็ได้กล่าวเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อวันที่สองครับที่ผ่านมาว่าความพยายามของบุคคลบางกลุ่มเพื่อให้เกิดการงัดข้อกันระหว่างรัฐบาลปักกิ่งและรัฐบาลมะนิลาจีนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าฟิลิปปินส์จะไม่ถูกชักนำไปในทางที่ผิดซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างไรครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นจากนายแจ็คซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐครับได้โทรมาหาล็อกซินครับรัฐมนตรีต่างประเทศของฟิลิปปินส์ครับเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวปะการังวิสซันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคุณผู้ชมคิดว่าการที่โฆษกหญิงของจีนนะครับก็มาบอกว่ามีความพยายามของบุคคลบางกลุ่มที่ทำให้เกิดการงัดข้อระหว่างรัฐบาลปักกิ่งกับรัฐบาลมะนิลาคุณผู้ชมคิดว่าน่าจะเป็นใครครับถ้าเกิดตามข่าวเมื่อกี้นี้ก็คือทางสหรัฐนั่นเองครับคุณผู้ชมพยายามจะมาแบบยืนข้างฟิลิปปินส์บอกว่าจะมาอยู่เคียงข้างในกรณีที่มีเรือประมงของจีนสองร้อยลำมารุกน่านน้ำครับคุณผู้ชมในการประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนกับรัฐมนตรีต่างประเทศสี่ประเทศในอาเซียนนะครับมีด้วยกันอยู่สองกลุ่มนะครับคุณผู้ชมกลุ่มแรกครับก็คือที่ได้ลงรายละเอียดไปแล้วก็คือทางด้านฟิลิปปินส์เรื่องในทะเลจีนใต้ครับส่วนสามประเทศที่เหลือครับได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียและก็สิงคโปร์ครับก็คุยในเรื่องของอาเซียนครับเพราะสามประเทศนี้ครับมีความพยายามที่จะเป็นผู้นำครับในการจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาในเมียนมาครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวทางการเมืองทางการทหารระหว่างประเทศครับได้ต่อในรายการ Big War ผ่าโลกสวัสดีครับ